ฟังดีๆเด้อย่าคิดว่าเขาสิมาเห็นดีกับเฮาเด้อ เข้าใจบ่ล่ะ ถ้า เฮาทำ แล้วคนผู้นั้นมีผลประโยชน์ โดยเป็นประโยชน์ส่วนตัวเขาจังสิว่าดีจักบ่ สมมุติว่าเฮานั่นเอาเงินไปแจกเขานี่ซุมื้อซุมื้อ ร้อยครั้งพันครั้ง นะเขาว่าโอ้ยดีดีเพิ่นดีดีเด้ อันนี้เป็นประโยชน์ส่วนตัวของเขาเห็นบ่ แต่ว่าลองเฮ็ดผิดใจมันเทื่อนึงดู เอาเทื่อเดียวเท่านั้น เออบ่ต้องหลายเทื่อเด้ ความดีเจ้าบ่มีเลยถูก เอาตีนถูกเขาเอาตีนลูบถิ่มเบิดเลยจักบ่ล่ะ นั่นแหละจึงบอกว่าทำดีน่ะอย่าไปหวังเอาดี เออ หรือว่าเฮาทำประโยชน์ หรือว่าทำดีนี่แหละใส่ชื่อว่าทำดีหรือทำประโยชน์อันเป็นสาธารณะ ต่างๆนั่นอย่าคิดว่าคนอื่นเขาสิเห็นดีกับเฮาเด้ เขาบ่ย่องเฮาดอก เออจักเฮ็ดเฮ็ดหยังบ่เด้มันไปจังซั่นเด้ นั่นแหละนี่แหละเครื่องทดสอบว่าเฮาปล่อยวางได้หรือบ่ได้ แต่เอาความดีนี่แหละเอาการเอาทาน เอาการให้เอาความเสียสละนี่ว่าเจ้าเสียสละโดยแท้จริงอยู่บ่ คือทานนั่นแหละเจ้าทานอีหลีอยู่บ่ เจ้าทานจริงๆอยู่บ่หรือเจ้าทานเพื่อแลกของ แม่นบ่ล่ะ เออก็คือกันแหละกับทานหวังผลในทานมีจิตคิดผูกพันในผลของทานว่าจะได้นั่นว่าจะได้นี่ เออก็เอิ้นทำบุญแลกของนั่นเอง ทำดีก็คือกัน เอออันทำดีก็ก็คือกันเด้ออย่าไปคิดว่าคนสิเห็นดีนำเฮาเด้ เออ ตัวนี้แหละตัว เฮาสิเอามาเป็นหินลับปัญญาเฮาเองจักบ่ เออเฮามีปัญญาจริงหรือบ่จริง